Warning and party king horny horny huh and four five six seven three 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 three.
ก็คลิปนี้ก็ จะมาเปิดพอร์ตเพิ่มนะครับ หลังจากที่ ทำแล้วแล้วมันดีขึ้นนะครับผม ก็คือรถมันดึงมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมเลยครับผม ครับนี่ก็หลังจากที่เปิดเสร็จแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายดูนะครับว่า เปิดแล้ว มันจะดีขึ้นไหมนะครับ แต่คือผมขยายให้ใหญ่ขึ้นนะ ขยายใหญ่กว้างแล้วก็ยกขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า รอบแรกคือที่แยงไปแล้วมันให้ผลดีนะครับผม ผมก็เลย อยากจะอัพเพิ่มอีกนะครับ ก็คือ อยากจะรู้ว่ามันจะจะ ผลมันจะดีขึ้นมากแค่ไหนนะครับ ก็เลยมาทำการเปิดเพิ่มนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่ม มาดูช่องพอร์ตกันเลยนะครับ อันนี้ ที่ผมเปิดเพิ่มนะครับ ก็เกาเพิ่มขัดเพิ่มนะครับ ปากด้านในนะครับ ด้านในสุดเลยนะครับ ตรงกระบอกก็คือขยายกว้างขึ้นประมาณข้างละมิลนะครับ จากเดิมเนี่ยไม่ได้ขยายนะครับ เกาเฉพาะทางเดินนะครับ ตอนตอนนี้คือขยาย ด้านในเพิ่มข้างละมิลนะครับ แล้วก็ ด้านข้างทางเดินเนี่ย ก็ขยายเพิ่มอีกนะครับ ผมให้ให้ให้มันพอดีกับปากทาง ด้านในนะครับ ที่ติดกับกระบอกสูบนะครับ ส่วน ปากที่ติดกับไอเสียเนี่ยก็พยายามเกาขอบๆแล้วนะครับ ผมก็คือ ดอกมันไม่อำนวยนะครับ มันก็เลยได้แค่นี้นะ อันนี้จะเป็น ถ้ามองจากด้านนี้ก็ ถือว่า ก็เนียนพอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับเนียนมากนะ เพราะว่ามันเป็นดอกสว่านนะครับ ผมพยายาม ทำให้มือมันนิ่งที่สุดแล้วนะครับ ยก ยกขึ้นมาอีกมิลหนึ่งนะครับ จากเดิมยก ยกสองมิล อันนี้ผมยกเพิ่มอีกหนึ่งมิล แล้วก็ เกาตรงขอบลบคมนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็ มันก็จะ ช่วยให้ไม่ ไม่ติดแหวนนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงกับเนียนมาก แต่ก็พอใช้ได้นะฮะ สำหรับ สำหรับ เอ่อ คนที่ไม่มีดอกนะ ดอก ดอกแยงนะ ก็สามารถใช้ ดอกเจาะเหล็กนะครับ ค่อยๆเกาได้นะฮะ แต่มือต้องนิ่งนะครับ ส่วนรูก็ รูมันจะไม่ ผิวมันจะไม่เนียนนะฮะ มันจะ ผิวมันจะหยาบนิดนึงอ่ะ ผิวมันจะหยาบหน่อยๆนะ ถ้า ถ้าจะ ให้เรียบนะ ต้องเอากระดาษทรายขัด แต่ผมไม่ขัดนะครับ ผมก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย เอาแค่ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะหยาบ ผิวหยาบนิดนึง แต่มันก็ไม่ถึงกับหยาบมาก ก็กำลังสวยนะครับ รูก็โล่งมากนะครับ จากเดิมเนี่ย รูทรงเดิมของ พอร์ตเดิมเนี่ย มันเป็นทรงกลวยนะครับ เป็น คล้ายๆเอวผู้หญิงนะฮะ กว้าง กว้างตรงปากข้างใน แล้วก็มาแคบตรงกลาง แล้วก็มา มาใหญ่ตรงคอที่ต่อกับไอเสีย ประมาณนั้น ผมเลยทำการขยายให้มันเป็น ขนานกันนะครับ ก็คือให้มันช่องมันเสมอกันตั้งแต่ปากยัน ยันปลายนะฮะ ถือว่า โอเคนะครับ งานก็ออกมา ถือว่าพอใจครับ ส่วน ไอ ดี ผมไม่ได้ยกไม่ได้อะไรนะ เพราะว่า เครื่องมือเราไม่มีนะครับ ก็คือทำการ ยกเปิดเฉพาะไอเสียก็พอนะครับ ไม่ได้เกาไม่ได้อะไรเลยนะครับ ทางเข้า เดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับผมก็ หลังจากประกอบก็เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่าเสียงมันจะ ซุ้มเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปลอง ขี่ดูนะครับผม ครับก็ รอบนี้นะครับผมได้ทำการ ขยายด้านข้างเพิ่ม ข้างละหนึ่งมิลนะครับ แล้วก็ ทางเดินด้านข้างเนี่ยก็ขยายเพิ่มให้เท่ากับปาก ด้านในนะครับ แล้วก็ ยกขึ้นอีกหนึ่งมิลนะครับ ซ้าย เป็น รอบแรกนะครับ ก็คือคลิปแรก ส่วนขวาเป็น รอบสองนะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับ จากที่ฟังเสียงสตาร์ทและลองขับมานะครับ สตาร์ทเดินเบาเนี่ย เสียง มันจะ smooth ขึ้นนะครับ smooth กว่าเดิม เหมือน เสียงเนี่ยคล้ายๆแดดเลยนะครับ เหมือนกับ เสียงแดดเดินเบา เหมือน เสียงแดดเสียง L ประมาณนี้นะครับ มันจะนุ่ม smooth ขึ้นนะครับ เหมือนกับว่า จังหวะ จังหวะคายเสียมัน มันเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ มัน มันเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรายกขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้เสียงที่ ออกท่อ เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ ตอนขับเนี่ย เสียงรอบต้นเนี่ยก็จะ smooth ขึ้นนุ่มขึ้นนะครับ ไม่ ไม่แพดไม่ดังนะครับ นุ่มขึ้น แล้วก็ ต้นเนี่ยคือดีกว่าเดิมนะครับ ต้นมา มาเร็วกว่าเดิม ก็คือ เหมือนกับขับ ขับ ขับชิวๆเนี่ย ต้นเนี่ยมาดีนะฮะ แล้วก็ส่วนตอนที่ ขับเร็วๆเนี่ย กลางกับปลายเนี่ยก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมมากเท่าไหร่ ก็ อันเก่ามันก็ดีแล้วนะครับ เอ่อ ตอนที่ คลิปแรกที่ ที่แยงไปนะครับ ก็ดีแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ รอบนี้ที่แยงก็ มีดีกว่าเดิมขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่ายก ยกขึ้นไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าต้นเนี่ย เห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะว่า คือรอบจากที่มัน มันเหมือนกับว่ามัน รู้สึกว่ามันรอรอบนิดนึง คือมันหายไปนะครับ แล้วก็เหมือนกับมันจะดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ แรงบิดรอบต้นนะครับ บิดนิดเดียวคือว่า รอบเครื่องไม่สูงก็คือ เปิดคันเร่งนิดนึงก็คือ ออกตัวดีนะครับ มารอบมานะครับ กลางปลายก็ ดีเหมือนเดิมนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ส่วนเรื่อง top speed เนี่ย เคยวัดได้ตอนที่ยังไม่แยงนะครับ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรนะครับ วัดด้วย จี พี เอส นะ เพราะว่าสายไมล์มันขาดนะครับผม ส่วน หลังจากที่แยงแล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้วัดนะว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่หรือยังไงนะครับ แต่ว่า ปลายเนี่ยความรู้สึกเนี่ยเสียงเครื่องเนี่ยคือมันเสียงรอบมันจัดขึ้นมากนะครับผม คือจัดมากแล้วก็ รอบกลางเนี่ยมันดึงแบบดึงแบบหน้าหงายกันเลยนะครับผม ก็คือว่า ไม่ต้องอะไรมากครับ คือรู้เลยว่า รอบเครื่องมันเปลี่ยนไปมากนะครับผม ก็เดี๋ยว อี พี หน้าคลิปหน้าผมจะมาทำ top speed นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ